ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา มิวมุก Channel
มิวมุก Channel สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่มิวค่ะ
มุกค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นขนม Chicky Ducky นะคะ นี่เลยก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่ช็อกโกแลตใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เล
อันนี้นะคะเราได้มาจาก
ย
7-11 นะคะ
ใช่ค่ะคุ้มอยู่นะคะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ
ของมุกนะคะจะเป็นสีแดงค่ะ
ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนเป็นแพ็กเกจไข่จริง ๆ เลยนะ แล้วก็จะเป็นห่อเป็นสีเหลืองของพี่หมิวของน้องมุกเป็นห่อเป็นสีแดง
แดง
ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ
น้องมุกนะคะ เริ่มหิวแล้วด้วยเลย มาแกะช็อกโกแลตกิน
ใช่แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนว่า ควรบริโภคเด็กควรบริโภคแต่น้อยค่ะ ก็จะมีเป็นบาร์โค้ดแล้วก็จะมีเครื่องหมายอย.ด้วยนะคะอย.ของมุกแปลว่าอะไรคะ
ออย แปลว่าอร่อย
เอ๊ะของน้องมุกนะคะ ก็นี่เลยเดี๋ยวเรานะคะมาแกะดูกันเลยค่ะ
Okay.
แกะออกมาแล้วก็ต้องให้ดูด้วยนะ นี่ของพี่หมิวจะเป็น
เดี๋ยวน้องมุกนะคะจะมาแกะตรงนี้นะคะ เพื่อเอาแพ็กเกจไว้รอดนะคะ
ไว้รอดไปด้วยค่ะน้องมุกโอเคนะ ราคานะคะก็ประมาณ 35 บาทนะคะ ได้แล้วน้องมุกแกะเลยพี่หมิวก็เปิดแพ็กเกจโอ๊ยอันนี้พี่หมิวก็จะให้ดูก่อนนะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ที่แกะออกมาแล้วอุ้ยมีเสียงเลยมีอะไรอ่ะหืมกลิ่นหอมมันช็อกโกแลตเลยเอาพี่หมิวแกะให้น้องมุกนะ
น้องมุกแกะเป็นอย่างเงี้ยน้องมุกแกะเป็นอะไรเพื่อนๆช่วยทายหน่อย
อ่าเนี่ยเปิดเลย อ่ะเปิด
พี่หมิวฝากหน่อย
เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้ใส่ช็อกไอช็อกโกแลตได้นะคะ อ่า นี่ไหนให้เพื่อนๆดูก่อน แกะออกมาแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะ พี่หมิวกับน้ำมุกนะคะ ก็แกะไข่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นี่
ของพี่จะเป็นสีเหลือง นี่นะคะ
ของน้องมุกนะคะ ก็จะเป็นให้ดูละเอียดละเอียดเลยนะคะ เป็นสีแดงค่ะ
ก็จะเขียนว่า Chicky Ducky
อ๋อ น้องมุกเห็นเหมือนหัวเป็ดเลยอะตรงเนี้ยใช่อะไรไหม
เห็นไหม น่ารักกุ้งกิ้งกะดิ่งแมว
น้องมุกอยากแกะแล้วอ่ะพี่หมิว
แกะแกะดูกันเลยค่ะ นี่น่ากินอ่ะเหมือนไข่อีสเตอร์เลยใช่ไหมน้อง
แกะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นสีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำตาลเหรอ
ใช่ เดี๋ยวขอเรียกเขาก่อน
พี่หมิวจะแกะ
เดี๋ยวขอเรียกเขาก่อน
ไม่ใช่ค่ะน้องมุกอันนี้คือขนมค่ะ
น้องมุกนึกว่าไข่ฟิจิโม
ฮาชิโมค่ะ ไม่ใช่ชิคิโม
นี่
ว้าว ขนาดไว้หลายวันแล้วนะยังยังไม่ละลายเลยช็อกโกแลต
โอ้แข็งอยู่เลยอะ
ว้ายมันออกมา มันหลุดเอง
อะไรเอ่ย
เมื่อกี้เห็นหลุดหลุดนี่ออกมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน
อ่ะพี่หมีวางให้น้องมุกหน่อย
นี่ นะคะแล้วก็แกะออกมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหม
น่ารักมาก
นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยต่อด้วยนะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยหนึ่งสองของพี่หมิวมันเปิดอยู่แล้วตอนนี้นะคะพี่อยู่กับหนูนะคะก็แกะมาแล้วไข่ให้ดูนะคะ นี่เลย
เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะคะ
ใช่ค่ะของพี่หมิวนะคะ จะเป็นตัวผู้ค่ะ
ของมุมเขาเป็นตัวเมียค่ะ
หรือตัวผู้หญิงนั่นเองกับตัวผู้ชายนะคะ นี่เลย ของพี่หมิวจะเป็นสีเหลืองก็จะได้เป็นตัวผู้ของน้องมุกเป็นสีแดงก็จะได้เป็นตัวเมียนะ
เมีย
งั้นเดี๋ยวเรานะคะมาลองชิมกันเลย
ของมุมเป็นเหมือนไก่เลยอะ
เหมือนไข่เดี๋ยวลองชิมมัชเมลโล่ก่อน อุ้ยมันติด
อร่อยไหมช็อกโกแลตมันเหมือนไข่เทดดิ้นจอยไหม
ตาหาย
อร่อยไข่นั่นจอยมันเป็นแกะออกมาเลยแต่ว่าอืมอร่อยมากเลยอ่ะ มันไม่โล่งมันจะหวานหวานๆเคลือบน้ำตาล พี่บอกว่าอร่อยดีนะ
เสียงไม่ออก
ฟันนี่หล่อๆอยู่
มันไม่โล่อะอืมอร่อยรู้สึกแบบถ้าน้องโฟกินน้องโฟต้องชอบเพราะน้องโฟชอบกินมัชเมลโล่
แม่แมโร่เรานะคะไม่กินช็อกโกแลตกันต่อเลยค่ะหนึ่งสองสามมันมีน้ำตาติดอยู่อะหนึ่งสองสาม
อร่อยไหม
โอ้ย
เหมือนกินกับ มันไม่ค่อยกรอบมั้ง
เพราะว่าเราไม่ได้แช่ตู้เย็น
ดูปากดูปาก
รสชาติของเขานะคะ ก็จะรสชาติเหมือนแบบหวานๆใช่ไหมน้ำมุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเคลือบเหมือนแบบเคลือบน้ำตาลข้างในด้วยนี่ แล้วก็ตัวมัชเมลโล่ของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวมัชเมลโล่เคลือบน้ำตาลเป็นรูปเป็ดนะคะ ก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะ แล้วดูช็อกโกแลต
พี่หมิวกับน้องมุกกินหมดเลย
ใช่แล้วดูช็อกโกแลตให้หนูนะนะให้หนูกินให้ดู อร่อยอร่อยเลยค่ะช็อกโกแลตอร่อยมากๆนะคะ นี่นะคะก็คือขนมไข่ชิกกี้ดักกี้นะคะรสชาติก็อร่อยมากๆใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
และทุกคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่เซ
เซเว่นอีเลเว่น
เว่นอีเลเว่น สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกก็ขอตัวลาไปก่อนให้กดติดตามพี่มิว
น้องมุก
ใน YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอตัวไปก่อนนะคะ
ย
บ๊ายบาย